สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง เทคนิคการเป็นนักพูดที่ดี การยืนพูดที่โพเดียม ผู้ฟังทุกท่านครับการเป็นนักพูดจะมีหลายบทบาทหน้าที่นะครับ อาทิเช่น การเป็นนักพูดในฐานะวิทยากร พูดในฐานะแขกรับเชิญ พูดในฐานะผู้เข้าร่วมการประชุม พูดในฐานะอื่นๆมากมายและสิ่งสำคัญครับ พูดในฐานะพิธีกร ในสถานที่จัดประชุมที่มีมาตรฐานเป็นทางการจะมีโพเดียมเพื่อให้พิธีกรเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้เกิดความสง่างาม และมีความเป็นมืออาชีพเทคนิคการยืนที่โพเดียมจึงควรนะครับที่จะให้ความสำคัญและควรที่จะมีดังต่อไปนี้ครับ ในฐานะพิธีกรดำเนินรายการเมื่อยืนอยู่ตรงโพเดียม ควรยืนตัวตรงให้ร่างกายดูสง่างาม หลีกเลี่ยงการล้วงแคะแกะเกาแสดงท่าทางที่ไม่เหมาะสมนะครับ ในกรณีที่โพเดียมนั้นมีขาตั้งหากมีขาตั้งไมค์ให้ปรับไมโครโฟนให้เหมาะสมไม่นำมือทั้งสองข้างจับที่ขอบโพเดียมและเท้าตัวหรือโน้มตัวไปข้างหน้าและดูไม่สุภาพครับ ไม่ควรก้มหน้าอ่านข้อมูลรายละเอียดนานจนเกินไป หากเป็นพิธีกรดำเนินรายการคู่ ก็ให้ยืนมีระยะห่างอย่างเหมาะสมทั้งด้านข้างและด้านหน้า ไม่ควรยืนเบียดกันจนอึดอัดครับ ต่อมาคือฝึกซ้อมการทำหน้าที่ สามารถนะครับกำหนดคิวหรือปฏิบัติตามข้อมูลที่ให้ไว้ในตารางกำหนดการ คิวที่กำหนดนั้นต้องรัดกุมแม่นยำและเป็นมืออาชีพ โพเดียมจึงเป็นสถานที่ที่ผู้ดำเนินรายการสามารถใช้ในการสร้างสีสันและคุณประโยชน์ให้แก่ผู้ฟังผู้เข้าร่วมการประชุมการสัมมนาในครั้งนั้นๆ เพียงให้ความสำคัญและมีเทคนิคในการใช้ การฝึกฝนการฝึกซ้อมจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ทุกๆท่านครับ ทุกการแสดงออกนั้นมีคุณค่าอยู่ที่ว่าจิตใจของเรานั้นคิดอย่างไรและนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC นำมาส่งมอบ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีทุกๆท่านครับ